วันนี้ผม ทำ สามร้อย อี นะครับ เป็นแก๊ส แล้วก็ผมเคยทำแล้วก็ก็ใช้งานนะครับ ผมก็มานั่ง คิดถึงว่าผมทำไปอะไรไปมั่งเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย มันก็ดูว่าแปลกๆดี ปรากฏว่าพอมาทำจริงๆมันหลายปีก็จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วก็เกิดอะไรขึ้น ก็คือว่า โอ้ มาหลายอย่างเลยเกิดอะไรขึ้นนะครับ งง งงกับว่าเราทำอะไรไปมั่งเนาะ ตัวนี้ผมก็เลยมาทำวงจรคร่าวๆเนี่ย ผมใช้กระดาษใช้เวลาเขียนนะครับ เขียนคร่าวๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม เกิดอะไรขึ้นมั่ง ก็มาดูว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง นะครับ ก็เล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะ ถ้าคนที่รู้ก็หรือว่าคนที่เคยติดตั้งรุ่นนี้มาก็ ไม่ว่ากันนะครับ ผม ใช้ ใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องที่ ที่มันเป็นเครื่องของ สามร้อย อี เนาะ เป็นเครื่องที่ สามร้อย อี เดิมๆนะครับ จะเล่าสู่กันฟัง นะ เนี่ย ผมก็มานั่งเขียนคร่าวๆนะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ อันนี้เป็นมิกเซอร์เนาะ เนี่ยผมก็เขียนน่าจะอ่านเข้าใจนะครับ ถ้าท่านใด ไม่เข้าใจก็อยากจะลองทำก็โทรมาถามได้นะครับ อันนี้ผม สเก็ตคร่าวๆเนาะ ตอนที่เรียนปวชอยู่เนี่ยผมก็ มองดูก็น่าจะรู้นะครับ วิชาที่ไม่ชอบมากที่สุดคือวิชาเขียนแบบ นะครับ เพราะว่ามัน ทั้งเส้นทั้งเหลี่ยมทั้งอะไรต่างๆนี่มันต้องใช้ปานีตนะครับ ไม่งั้นออกมาไม่สวยเนาะ นี่ผมก็เลยร่างคร่าวๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เขียนออกมาก็คือกะจะไม่ให้เต็มหน้ากระดาษหรอกครับ ทีนี้มันก็เลยเต็ม ผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ สิงหาเนาะ นายกก็ได้คนใหม่แล้วนะครับ อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้นเนาะ ก็ราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันก็ วันนี้ไปเติมก็ สี่สิบแปด บาท นะครับ เป็น เป็น เป็นน้ำมันเบนซินเนาะ เพราะว่ารถพวกนี้เราใช้แก๊สเราต้องใช้น้ำมันพวกนี้ไว้นะครับ เพื่อถังจะได้ไม่เป็น เกิดค่าออกไซด์ต่างๆ แล้วก็ไปกัด ตามท่ออะไรต่างๆ เพราะว่ารถเราใช้ส่วนมากก็เป็นรถรุ่นเก่านะครับ เป็นรถรุ่นเก่าก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับ นี่ก็หันมาติดแก๊ส แก๊สก็ไปเติมก็ สิบห้าบาทหกสิบห้า ตังค์นะครับ วันนี้ ยังไงระบบ เค เจ็ด ก็ ก็ถือว่ารับได้นะครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบ บาท ถือว่าลูกค้าก็ยังรับได้อยู่นะครับ ผมก็ใช้ประจำนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ สามร้อย อี หรือ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ วงจรนี้ใช้ด้วยกันทั้งหมดได้เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะขับกระ กระแทกอะไรยังไงนะครับ ผมไปลองมาแล้วนะครับ ไม่มีแบ็ค นะครับ ใช้ได้ทั้งน้ำมันนะครับ สตาร์ทเครื่องขึ้นเป็นน้ำมัน นะครับ ขับไปปุ๊บตั้งไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบก็ปรับเป็นแก๊สโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ นี่คือที่ผมทำ ชุด wiring ออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งท่อแก๊สอะไรก็ สนใจก็ลองดูคร่าวๆนะครับ ผมพยายามที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเนาะไม่ได้ใช้หลัก หลักวิชาการเหมือน เขามากเท่าไหร่นะ พูดภาษาบ้านๆนี่แหละ ทุกท่านฟังจะได้เข้าใจนะครับ มิกเซอร์ก็น่าจะ ก็คือที่ปล่อยแก๊สเข้าไปนั่นเองนะครับ นี่คือมิกเซอร์นะ ที่ปล่อยแก๊สเข้าไปนะครับ ก็เป็นรูใหญ่ๆ เป็นรูปวงวงกลมใหญ่ๆนะครับ ก็มีรูแก๊สเข้าตรงกลาง นะครับ ท่อเขาให้มานะครับ standard ที่เขาให้มาก็เป็นสองท่อนะครับ ท่อนี้ท่อหนึ่งก็คือ ท่อนี้จะถูกต่อออกจากหม้อต้มแก๊สนะครับ อันนี้หม้อต้มแก๊สเนาะ ท่อแก๊สตัวนี้วาล์วปรับนะครับ ก็ปล่อยแก๊สเข้ามาปุ๊บ เข้ามาแล้วก็ผ่านฝักฝักบัวตัวบนนะครับ ฝักบัวตัวบนแล้วก็ลงมาข้างล่างก็เป็นเขาเรียกว่าตีน แล้วก็จะมีท่อดูดอากาศนะครับ ท่อดูดอากาศ ท่อดูดอากาศตัวนี้นะครับ เขาจะมาเข้ากับมอเตอร์เดินเบาตัวนี้เลยนะครับ โดยที่จริงแล้วเนี่ยเขาจะเข้ากับท่อนี้เลยเนี่ย จะต่อมานี่นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยถอดออกนะครับ ก็เลยตัด อ่า ถอดออกไม่ได้ตัดนะครับ ถอดก็คือหาท่อใหม่มาใส่ยาวมานี่เลยนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์เดินเบาที่มีสามเส้นหรือสองเส้นก็ได้ ขอให้มันมีตัวปรับได้นะครับตัวนี้ ตัวปรับได้ ถ้าปรับไม่ได้ก็ก็เปิดตรง พอมีไฟเข้ามันก็จะเปิดสุดเลย นะครับ แต่ว่าถ้าตัวปรับได้ก็จะดีเนาะ เพราะว่าเราจะได้หรี่แก๊สได้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็จะ เวลาเราใช้น้ำมันปุ๊บนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้ เราก็จะเปิดให้ผ่านได้นะครับ ผ่านได้ นะครับ ผ่านบายพาสได้นะครับ แต่ต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับ จะมีลูกศรอยู่นะครับ ผ่านบายพาสแล้วก็ผ่านมาตัวนี้นะครับ มอเตอร์เดินเบาตัวนี้ มอเตอร์เบาตัวนี้เวลาติดเครื่องด้วยน้ำมันเขาจะทำงานนะครับ จะเปิดปุ๊บสองเส้น อันนี้มากับรถเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปุ๊บดูดเข้าไปในท่อร่วมไอดี นะครับ ตรงเครื่องยนต์นะครับ ตรงเสื้อฝาสูบเลยตรงนี้นะครับผม อ่า หลักการนะครับ เวลาเราใช้น้ำมันก็จะประมาณนี้นะครับ ขณะที่เราเร่งไปแก๊สนะครับ มาเร่งไปแก๊สปุ๊บ นะมาดูวงจรนิดนึงนะครับ จะได้อธิบายให้เข้าใจ นะครับ นี่วงจรเขียนคร่าวๆนี่คือรีเลย์นะครับ ขั้วสามสิบ สามสิบนี้เป็น ไฟตรง หรือไม่ก็แล้วแต่เราจะเอามาใช้นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น เป็นสัญญาณที่ ออกมาจากมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้สองเส้นนะครับ มอเตอร์นี้สองเส้น เราก็ตัดเส้นหนึ่งซะนะครับ มันจะมาสองเส้นจาก อี ซี ยู นี่ฮะ มอเตอร์สองเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ออกจาก อี ซี ยู อีกเส้นหนึ่งก็ก็มาด้วยกันเนี่ยครับ มาจากสองเส้นด้วยกัน เราก็ตัด ตัดจากกล่อง อี ซี ยู ดึงเข้ามาใส่ขั้วสามสิบนะครับผม ใส่รีเลย์ขั้วสามสิบ วันนี้เป็นรีเลย์สองหน้านะครับ แปดสิบเจ็ด เอ แล้วคือขั้ว แปดสิบเจ็ด ธรรมดาเราไม่ได้ใช้นะครับ ถ้ามันมี ห้า ขั้วก็ แปดสิบเจ็ด ธรรมดาเราไม่ได้ใช้ เราใช้ แปดสิบเจ็ด เอ ก็คือเวลาเราสตาร์ทน้ำมันนะครับ ไฟก็จะมามอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้ ของมันเดิมๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูดอากาศผ่านมาเดิมๆปื๊ดนะครับ อากาศก็คือผ่านหัวเฮดผ่านนี่เข้ามา มามอเตอร์ที่หนึ่งก็บายพาสมานี่เลย มอเตอร์ที่สองก็เปิด ก็เข้าเครื่อง มันก็สตาร์ทเครื่องชึ่งเดียวติดนะครับ อ่า เนี่ยติดโดยที่ว่ามันจะมา มา มา มามอเตอร์ตัวนี้มันจะ เปิดก็ต่อเมื่อมีกระแสมานะครับ ตาม volume มาเนาะ กล่อง อี ซี ยู เป็นตัวสั่งมาที่มอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าขั้วสามสิบซะ ตัดเส้นหนึ่งแล้วมาเข้าขั้วสามสิบ พอเข้าสามสิบปุ๊บเขาจะออกแปดสิบเจ็ดเลยนะครับ ขั้วสามสิบกับขั้วแปดสิบเจ็ดนี้เขาจะต่อกัน แปดสิบเจ็ด เอ นะครับ แปดสิบเจ็ด เอ จะต่อกับขั้วสามสิบเลย ก็คือปึ๊บปึ๊บเข้ามาที่มอเตอร์ตัวนี้ปกตินะครับ ขณะเดียวกันเวลาเราใช้แก๊สนะครับ นี่หม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊สหรือว่าตัวนี้นะครับ อ่า เวลาเราใช้แก๊สปุ๊บ ไฟจากรีเลย์ รีเลย์ที่ในชุด control สวิตช์แก๊สนะครับ กดปุ๊บไฟวิ่งเข้ามาปุ๊บ มาที่หม้อต้มแก๊สบวก ตัวนี้ก็มาเข้าแปดสิบหกด้วย พอมาเข้าแปดสิบหก อ่า แปดสิบห้า เราลง ground ไว้แล้วนะครับ ลง ground ไว้แล้วตัวรีเลย์ พอไฟเข้าแปดสิบหกปุ๊บ หน้า contact ตัวนี้เป็นขดลวดนะครับ เป็นขดลวดหน้า contact ขดลวดปุ๊บทำให้สามสิบกับแปดสิบเจ็ดนี่จากกัน พอจากกันปุ๊บ มอเตอร์ตัวนี้จะถูก จะถูก bypass bypass ก็คือจะอากาศจะวิ่งผ่านได้เลยนะครับ จะ จะ จะไม่ปรับแล้วนะครับ ไม่ปรับเพราะอะไร เพราะว่า ขั้วสายไฟมันถูกตัดออกนะฮะ สายไฟตัวนี้ถูกตัดออกนะครับ นะครับ โดยประมาณนะครับ ผมไปช้าๆนะครับ น่าจะเข้าใจ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนาะ อ่า ท่านใดไม่สนใจก็ผ่านไปเลยนะครับ ก็คิดว่าผม เล่าให้ฟังสนุกๆนะฮะ อ่า แล้วก็ พอจากปุ๊บนะครับ ไฟก็เข้ามาที่หม้อต้มแก๊ส แก๊สก็จะทำงานนะครับ แก๊สก็ทำงานปุ๊บ ไอ้มอเตอร์ตัวนี้ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวสามเส้นเนี่ย เขาก็จะถูกเปิดนะครับ เมื่อมีไฟเข้ามานะครับ เขาก็จะเปิด เปิด แล้วก็เราก็สามารถจะปรับตัวเดินเบาได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ให้แก๊ส แก๊สนะครับ วิ่งออกจากหม้อต้มนะครับ วิ่งออกจากหม้อต้ม แล้วก็มาวาล์วปรับนะครับ แล้วก็เข้ามานี่ เข้ามาที่ มิกเซอร์ แล้วก็ลงมาที่ตรงนี้นะครับ รอบเดินเบาก็จะผ่านมานะครับ เข้ามาผ่านตรงนี้เราก็ปรับจูนเล็กน้อย แล้วก็ให้แก๊สเข้ามานี่ได้เลยนะครับ แก๊สเข้ามาได้เลย เข้าห้องเครื่องเลยปึ๊บนะครับ ทีนี้ ยังไงล่ะครับ ก็เดินเบาได้ ทีนี้เวลาเราเปิดแอร์ทำไง เปิดแอร์เราก็ต้องเอาแก๊สเข้าไปอีกนะครับ แก๊สเข้าไปอีกมันก็มิกเซอร์มันก็จะมีนี่ครับ มันมีมาให้สองรูนะครับ รูนี้เราเจาะรูเท่ากับ รูเล็กๆก็ได้นะครับ เท่ากับเนี่ยรูรูนี้เลย หรือไม่ก็เล็กๆก็ได้ครับ เท่ากับรูกับ อันนี้เป็น solenoid ของ อี ร้อย เนาะปรับ แอร์ อี ร้อย เขาจะปรับได้นะครับ ก็คือเจาะมาตรงนี้ แล้วก็มาเข้า อี ร้อย แล้วก็มาผ่านตัวปรับ แล้วก็มาปุ๊บ แล้วก็มอเตอร์เดินเบาตัวที่สองเนี่ยเราเจาะตรงใกล้ๆตรงนี้นะครับ เลยมอเตอร์มาหน่อยหนึ่งนะครับ เราเจาะรูก็ฝังเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อยางสวมเข้ากับ ห้องเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสวมเข้าตรงนี้นะครับ เวลาเราปรับรอบรอบแอร์เปิดแอร์ทำงานปุ๊บเราก็ปรับแก๊สตรงนี้ได้เลยนะครับ แก๊สตรงนี้ก็จะไหลผ่านมาแล้วก็จะไหลเข้าตัวนี้เลย นะครับ โดยไปเอาอากาศ ที่แก๊สกับอากาศผสมกันแล้วนะครับ เข้ามาบางๆ แล้วก็เข้าไปห้องเผาไหม้รอบก็จะสูงขึ้นนะครับ รอบแกก็จะไม่ตกนะครับ ใส่เกียร์ก็จะดึงเล็กน้อยตามสเปคของเขาพอดีเลยนะครับ เพราะรอบเครื่องยนต์รุ่นนี้จะอยู่ประมาณ ใส่เกียร์แล้วอยู่ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะครับ รอบก็อยู่ประมาณหกร้อยรอบนะครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้ามากกว่านี้มันจะกระตุกนะครับผม นี่คือ สามร้อย อี นะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ยวงจรแผนแผนผังต่างๆ ที่ผมทำมากันนี้ใช้ได้นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปหาอีกนะครับ ก็จะลงเป็น YouTube ไว้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็เป็นวิทยาทานเนาะ อ่า ผมก็มาไล่ดูนะครับ ว่าผมได้ทำในคลิปวิดีโอเก่าๆไหมใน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  YouTube ของผมนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่มีนะครับ อันนี้ผมจะใช้ อ่าไม่มีนะครับ ไปดูเก่าๆเนี่ยดูดูจากเก่าๆเยอะแยะเนี่ยครับไม่มี นะฮะเมื่อหลายๆปีมาก่อน ผมก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ เพราะคิดว่าจะไม่มีใครใช้แล้วไงครับ เรื่องของเรื่องมัน จะไม่มีใครใช้ที่ไหนได้ โอ้โห มัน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  มันมันอย่างนี้มันก็ต้องมามากันอีกอะเนาะผมก็เลยเออ ต้องมาทำอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ หลายๆท่านนะครับ ที่จะทำ เค เจ็ด นะครับ ก็มาลองมาศึกษาดูว่าที่ผม ทำไปเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมนะครับ นี่คือสิ่งที่ มันจำไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้เขียนไม่ได้ทำอะไรไว้เนาะมันจำไม่ได้นี่ผมก็จะเก็บเป็น คือไม่ต้องมาคิดรอบสองนะครับให้มันเป็นงานที่ง่ายไปเลยนะครับพอจับมาหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ผมจะใช้เป็น หนึ่งสองสาม นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสาม มันจะมีปรับได้ นะครับ เป็นรุ่นที่ปรับได้มีสายไฟสามเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะหาหาสองตัวนี่ครับมานะครับ จบแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นอะไรแท้อยู่ก็ทนทานด้วยนะครับ ก็รีเลย์หนึ่งตัวนะครับ มาเพิ่มเข้าไปในชุดตรงนี้ นอกนั้นระบบแอร์ก็เดินตามปกตินะครับ ไม่มี ระบบแก๊สที่เดินมาก็ปกตินะครับ หลักการทำงานก็ง่ายๆนะครับ ผมเขียนง่ายๆเข้าใจนะครับ ไม่น้ำท่วมทุ่มผักบุ้งหลงเหลงนะครับ คือ อ่า สตาร์ทน้ำมัน น้ำมันก็จะวิ่งผ่านนะครับ รอบมอเตอร์เดินเบาสามเส้น นะครับ มอเตอร์เดินเบาสามเส้นมา เข้าสองเส้นแล้วก็เข้าเครื่องไปเลยนะครับ เวลาเดินแก๊สก็ ไอ้มอเตอร์เดินเบาสองเส้นนี้ก็จะถูกตัดไปนะครับ เพราะถ้าไม่มีไฟเข้านี่เขาจะเขาจะเปิดโล่งนะครับ มอเตอร์ถ้ามีไฟเข้ามาเขาก็จะปรับ ปรับเหมือน volume ครับ การทำงานของของของ Air flow Air flow ที่อยู่ตรงนี้นะครับ Air flow ที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้เลยนะ เพราะว่า Air flow เนี่ยไอ้ลิ้นลิ้นเขาเรียกว่า เค เจ็ด ตัวนี้นะครับ ไอ้ลิ้นที่มันเปิดปิดอากาศข้างบนมันเป็นมันเป็นสองชั้นเนาะ ถ้ามันกระเพื่อมมากๆปุ๊บมันจะมาสั่ง Air flow มันกระเพื่อมมากๆก้านมันกระเพื่อมมากๆปุ๊บมันจะมาสั่งมอเตอร์เดินเบานี่หมุนปิดหมุนเปิดบางทีแก๊สเข้ามาแล้วมันก็จะ เบรกแล้วก็ดับ หรือเบาแล้วก็ดับอะไรอย่างนี้หรือหมุนพวงมาลัยก็ดับนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม เนี่ย แล้วก็จะ เอารีเลย์สองหน้ามอเตอร์เดินเบานะครับสามเส้นจะทำงาน อืม ให้แก๊สไหลอ๋อผมก็เขียนแบบ แม่ เขียนเข้าใจตัวเองให้แก๊สไหลไหลผ่านมอเตอร์ที่สองเข้าเครื่อง เปิดแอร์ก็โซลีนอยด์ปรับรอบแอร์ก็จะทำงานนะครับโดยเปิดอากาศ แก๊สบวกอากาศนะครับเข้ามอเตอร์เดินเบา รอบสองเส้นด้วย เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้เจาะรูเพิ่มนะครับ คือถ้าไปนั่งดูดีก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับโทรมาถามปรึกษาผมได้นะครับช่วยเหลือเพื่อนช่างด้วยกันเนาะอันนี้ผมทำสำเร็จแล้วก็เลย เอามาสื่อสารให้ดูให้ฟังนะครับ ว่า สามร้อย อี ที่ผมไปลอง ก็ใช้เวลาคิดนะครับว่าเอ๊ะเราเคยทำยังไงไว้เมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ลงไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอกาสที่ที่ที่เราจะหลงลืมเนาะไม่ได้ทำนานๆมาก็คิดว่าจะไม่มีใครมาให้ติดตั้งแล้ว แต่ว่าปรากฏว่า <laughs> ก็ยังมีลูกค้าอยากให้ทำให้แล้วก็อยากได้น้ำมันทั้งแก๊สด้วยโดยที่ใช้งานได้ปกติเออ มันก็เป็น ข้อสอบข้อหนึ่งที่เราจะ มาวิเคราะห์กันนะครับ นี่แหละครับ มีเวลาได้ <laughs> มีเวลาได้นั่งนะครับวันนี้ก็ดึกละนะครับก็ เดี๋ยวอาบน้ำนอนนะครับ หลับฝันดีทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณนะครับที่ เข้ามาติเข้ามาชมนะครับเข้ามาปรึกษานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทั้งรถเบนซ์ท่านใดที่ไม่เคยใช้นะครับตอนนี้ก็ ราคาถูกนะครับที่ผมก็มาปั้นไว้อยู่หลายคันนะครับท่านใดสนใจก็ลอง โทรมาถามได้นะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ